จะมีสักกี่คนที่รู้ว่าบนผืนแผ่นดินแห่งล้านนาตะวันออก ที่ตั้งของเหมืองอันกว้างใหญ่แห่งนี้จะมีร่องรอยเศษซากจากบรรพกาลนับล้านปี ซุกซ่อนและหลับไหล เพื่อรอคอยการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ คุ้มทรัพย์จากบรรพกาลที่ทรงคุณค่า ที่เรียงร้อยเรื่องราวอดีตอันไกลโพ้น สู่เส้นทางแห่งความรู้ในอนาคตที่แสนยาวไกล
สวัสดีค่ะ อาคารนิทรรศการบรรพชีวินเหมืองเชียงม่วนยินดีต้อนรับค่ะ สำหรับทางด้านซ้ายมือที่เห็นอยู่กันนี่นะคะ ก็จะเป็นไทม์ไลน์การสร้างเหมืองตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันค่ะ โดยการสร้างเหมืองก็จะเริ่มตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า จนมาถึงปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ทางเราก็ได้ค้นพบซากดึกดำบรรพ์ซึ่งก็จะมีช้างสีงา เต่าหับ บรรพบุรุษของอุรังอุตัง และซากดึกดำบรรพ์อื่นๆอีกมากมายค่ะ และจนมาถึงปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ทางเหมืองก็ได้สิ้นสุดการทำเหมืองลง โดยระยะเวลาในการสร้างทั้งหมด สิบสาม ปีค่ะ และในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทางบริษัทบ้านปูก็ได้ส่งมอบซากดึกดำบรรพ์และอาคารสถานที่ให้แก่อบต.สระเป็นผู้ดูแลรักษาต่อไปค่ะ ในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทางเราก็ได้ปรับปรุงอาคารนิทรรศการ และพัฒนาอาคารนิทรรศการให้มีความทันสมัยใหม่ยิ่งขึ้น จนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ
ที่จะเป็นเมืองเชียงม่วนขึ้นมานี่เป็นบ่อเหมืองนี่ครับ สมัยก่อนนั่นมันเป็นมีโรงบ่มพญาคือเจ้าบ้านนี่พากันไปตัดไม้รับจ้างคือไปการล่มป่าล่มอย่างนะครับ คือช่วงนั้นนั่นหมู่บ้านนี่เป็นหมู่บ้านเกษตรกรรมก็ก็มีเจ้าที่จากต่างประเทศคือของเจ้าของบริษัทนี่ครับจะมา หาแหล่งถ่านนี่นะครับ ผมคิดว่าเอ๊ะหมู่บ้านเราเป็นบ้านเกษตรกรรมลองเอาอุตสาหกรรมเข้ามาในหมู่บ้านพอเจ้าที่เข้ามาได้ประมาณสองเดือนยังไม่ได้พื้นที่ จน ได้ซื้อจนครบที่จะดำเนินการเปิดเมืองได้คือประมาณ สองพันห้าร้อย กว่าไร่ก็ทางบริษัทก็ได้เข้ามาดำเนินการเช็คเรื่องเกี่ยวกับ ขุดเจาะอย่างนะครับ สำรวจว่า แหล่งสีทานมันมีแนวไปตรงใดตรงใดก็เลยเริ่มเข้ามาครับเนี่ยปีสองพันประมาณ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สามสิบหกนี่ครับเริ่มเข้ามาดำเนินการ
ในระหว่างการทำเหมือง ก็ได้มีการขุดพบซากดึกดำบรรพ์หลากหลายรายการ ไม่ว่าจะเป็นซากกระดูกและฟันของช้างกอมโฟแท ตระกูลเตรตะโลโฟดอน หรือช้างโบราณสี่งา ซากจระเข้ ปลา อีเก้ง หมู ลิง อูรังอูตัง เต่า หอยชนิดต่างๆ รวมไปถึงเมล็ดพืชโบราณ ทำให้ทางเหมืองตัดสินใจสร้างอาคารจัดแสดงซากดึกดำบรรพ์เพื่อรวบรวมและจัดแสดงซากดึกดำบรรพ์ที่ขุดพบเจอทั้งหมดไว้ที่นี่
แต่เดิมของเขาเคยมีจุดสำหรับจัดแสดงพวกซาก ดึกดำบรรพ์ตรงนี้นะครับ อยู่ข้างในเหมือง แต่ตอนหลังมาเขาได้ทำเหมืองจนถึงสิ้นสุดในเมื่อประมาณปี ห้าสอง เขาก็ได้ดำเนินการมาก่อสร้างอาคารนิทรรศการเพื่อนำซากดึกดำบรรพ์ที่อยู่ข้างในพุ่นนะครับ มาจัดแสดงไว้ข้างนอกเพื่อเป็นจุดแสดงเพื่อให้สำหรับผู้ที่มีความสนใจเข้ามาเยี่ยมชม หรือว่ามาศึกษานะครับ ได้เรียนรู้นะครับ ที่เป็นประโยชน์สำหรับชุมชนนะครับผม
สำหรับในส่วนนี้นะคะ ก็จะเป็นแผนที่ธรณีวิทยาของประเทศไทยค่ะ ส่วนทางฝั่งนี้ก็จะเป็นแผนที่ธรณีวิทยาของจังหวัดพะเยาค่ะ และทางด้านหลังที่เราได้เห็นอยู่กันนี้ก็จะเป็นถ่านหินลิกไนท์ที่ทางเราได้ขุดค้นพบที่เหมืองเชียงม่วนนี้ค่ะ
ลักษณะของจังหวัดพะเยามีลักษณะภูมิประเทศที่เป็นแนวเทือกเขาสลับซับซ้อน โดยแนวเทือกเขาเหล่านั้นถูกควบคุมโดยโครงสร้างที่เขาเรียกว่าธรณีโครงสร้างและก็ลักษณะของชนิดหินนะคะ ซึ่งอายุของหินของจังหวัดพะเยาเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่ สามร้อยแปดสิบ ล้านปีจนถึงปัจจุบันนะคะ โดยหินที่อายุเก่าแก่ก็คืออยู่ในช่วงของคาร์บอนิเฟอรัสเปอร์เมียน ซึ่งในหินในกลุ่มอายุนี้มักจะมี หินภูเขาไฟและเศษตะกอนภูเขาไฟแทรกอยู่เสมอ โดยชั้นหินเหล่านี้วางตัวในแนวตะวันออกเฉียงเหนือตะวันตกเฉียงใต้ มีแนวชั้นหินคดโค้งตลบทับ ประกอบไปด้วยหินดินดาน หินทราย หินปูน และหินเชิร์ต ที่สะสมตัวอยู่ในทะเลลึก และก็ ต่อมาค่ะ ก็จะเป็นหินในช่วงของอายุมีโซโซอิก ก็คืออยู่ในยุคของไตรแอสซิกประมาณ สองร้อยสิบ ล้านปีนะคะ ซึ่งหินส่วนใหญ่ก็จะเป็นหินดินดานสลับกับหินปูน มีตะกอนภูเขาไฟ มีหินแอนดีไซต์ มีทัฟ แล้วก็ไลโอลิติกทัฟนะคะ โดยวางตัวแบบรอยเลื่อนไม่ต่อเนื่องเชิงมุม เรียกกลุ่มหินเหล่านี้ว่ากลุ่มหินลำปาง และก็มีฟอสซิลที่เด่นๆนะคะ ที่สามารถบอกอายุได้ ก็คือฟอสซิลในกลุ่มของหอยกาบคู่ฮาโลเบียและไดโอเนล่า ต่อมาในช่วงยุคจูราสสิกก็จะมีการสะสมตัวของตะกอนภาคพื้นทวีป เทียบได้กับทางภาคอีสานก็คือกลุ่มหินโคราช ในยุคของจูราสสิกนี้ก็คืออยู่ในช่วงประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านปี ประกอบไปด้วยหินทราย หินกรวดมน หินดินดาน หินโคลน และก็ทัฟนะคะ ต่อจากนั้นก็ปิดทับด้วยตะกอนร่วนนะคะ ที่ยังไม่แข็งตัวในยุคควอเทอร์นารีเป็นตะกอนปัจจุบันปิดทับอยู่ด้านบนสุดของลักษณะของธรณีวิทยาในจังหวัดพะเยานะคะ
ต่อมานะคะก็จะเป็นตารางธรณีกาลและวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตค่ะ โดยทางเราก็จะแบ่งมหายุคใหญ่ๆได้ทั้งหมด หก ยุคค่ะสำหรับในส่วนฝั่งนี้นะคะ เดิมพื้นที่เหมืองที่เราได้ยืนอยู่ปัจจุบันนี้เคยมีลักษณะพื้นที่คล้ายกับทุ่งหญ้าสวรรณามาก่อนค่ะ ส่วนซากดึกดำบรรพ์ที่เราได้เห็นอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นซากดึกดำบรรพ์ของช้างสี่งาค่ะ
ช้างสี่งาหรือเตตระโลโฟดอนเป็นช้างดึกดำบรรพ์ตระกูลสัตว์งวงที่มีลักษณะเด่นคือมีขากรรไกรล่างยาวบางชนิดยาวถึงสองเมตรมีงาสองคู่ที่ค่อนข้างสั้นโดยงอกจากขากรรไกรบนและล่างมีฟันกรามสองซี่และมีความสูงถึงไหล่ตั้งแต่ หนึ่งถึงสาม เมตรเป็นช้างที่มีชีวิตอยู่ในสมัยไมโอซีนช่วงกลางหรือเมื่อ สิบหกถึงสิบเอ็ด ล้านปีก่อนในประเทศไทยค้นพบซากดึกดำบรรพ์ของช้างสี่งาหรือเตตระโลโฟดอนที่จังหวัดนครราชสีมาและที่เหมืองเชียงม่วนจังหวัดพะเยาโดยในแหล่งเหมืองเชียงม่วนได้ขุดค้นพบงาสะโพกและกระดูกส่วนอื่นๆอีกหลายชิ้นและปัจจุบันได้ถูกนำมาจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ศูนย์บรรพชีวินให้ผู้สนใจได้เข้าชม
โดยทางเราก็จะค้นพบซากดึกดำบรรพ์ก็จะมีฟัน งา สะโพก และก็ชิ้นส่วนอื่นๆอีกมากมายค่ะ
หลักๆที่เราเจอช่วงแรกๆนี่จะเป็นช้างสีงานะครับเนาะแล้วหลังจากนั้นก็จะเจอพวกสัตว์พื้นๆทั่วไปกับพวกจระเข้พวกเก้งอย่างนี้นะครับเนาะแล้วก็เขาจะมาเจอดังแห่งช่วงหนึ่งก็เป็นลิงเอฟซึ่งเจอเมื่อประมาณปีสี่สามแล้วก็ตั้งนัก วิจัยตั้งญี่ปุ่นนะครับเนาะเปิดนำไปศึกษาแล้วก็ตีพิมพ์ออกมาก็เป็นว่าเป็นลิงที่ค้นพบ ตัวแรกนะครับในพื้นที่นี้
เอฟหรือลิงไม่มีหางขนาดใหญ่ถือเป็นบรรพบุรุษของอุรังอุตัง กอริลลา ชิมแปนซี และมนุษย์ ในประเทศไทยมีการขุดค้นพบซากดึกดำบรรพ์ของเอฟที่จังหวัดนครราชสีมาและที่เหมืองเชียงม่วนจังหวัดพะเยาโดยในแหล่งเหมืองเชียงม่วนถือเป็นการค้นพบซากดึกดำบรรพ์เอฟครั้งแรกในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซากดึกดำบรรพ์ที่ค้นพบมีลักษณะใกล้เคียงกับเอฟที่พบที่จังหวัดนครราชสีมาสกุลโคราชพิเทคัสต่างกันเฉพาะขนาดของฟันหน้าและกรามซี่ในสุดที่ใหญ่กว่าจึงตั้งชื่อเป็นชนิดใหม่ของโลกชื่อว่าโคราชพิเทคัสเชียงม่วนเอนซิสมีน้ำหนักประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลกรัมมีชีวิตอยู่เมื่อ สิ สองถึงเก้า ล้านปีก่อน หรือสมัยไมโอซีนตอนกลางถึงไมโอซีนตอนปลาย ลักษณะฟอสซิลที่พบคือ ฟันจำนวน สิบแปด ซี่ ปัจจุบันถูกจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ศูนย์บรรพชีวิน ให้ผู้สนใจได้เข้าชม
ต่อมาก็จะเป็นสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะเป็นซากดึกดำบรรพ์ค่ะ สำหรับทางด้านซ้ายมือที่เห็นอยู่กันนี้นะคะ ก็จะเป็นซากดึกดำบรรพ์ของสัตว์อื่นๆอีกมากมายค่ะสำหรับทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นซากดึกดำบรรพ์ของพืช หรือจะได้อีกชื่อว่าพืชกลายเป็นหินนั่นเองค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็จะประกอบด้วยซากดึกดำบรรพ์ของพืช ไม้ ใบไม้ และเมล็ดพืชอีกมากมายค่ะ สำหรับในส่วนทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นจุดไฮไลท์สำคัญของที่นี่เลยค่ะ ซึ่งก็คือเต่าหับค่ะ หรือจะได้อีกชื่อว่าคูโอราเชียมอนเอนซิส เป็นเต่าน้ำจืดชนิดใหม่ของโลก ถือว่าเป็นบรรพบุรุษที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดในโลกเลยค่ะ ซึ่งซากดึกดำบรรพ์ที่ทางเราได้ค้นพบนะคะ ก็จะเป็นกระดองเต่าและกระดูกขาของมันทั้งสองข้างค่ะ
เต่าหับ สัตว์เลื้อยคลานจำพวกเต่าชนิดหนึ่งที่มีรูปร่างคล้ายเต่านา โดยซากดึกดำบรรพ์เต่าหับที่ขุดค้นพบได้ที่เหมืองเชียงม่วน จังหวัดพะเยา ถือเป็นเต่าน้ำจืดชนิดใหม่ของโลก และได้ถูกตั้งชื่อตามสถานที่ที่ค้นพบว่าคูโอราเชียงม่วนเอนซิส จัดเป็นเต่าน้ำจืดที่มีลักษณะใกล้เคียงกับเต่าสกุลคูโอราหรือเต่าหับในปัจจุบัน มีชีวิตอยู่เมื่อประมาณ สิบสอง ล้านปีก่อนหรือสมัยไมโอซีนตอนกลาง ซึ่งถือว่าเป็นบรรพบุรุษเต่าหับที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดในโลก เต่าหับคูโอราเชียงม่วนเอนซิส ได้รับการประกาศให้เป็นซากดึกดำบรรพ์ที่ขึ้นทะเบียนตามพระราชบัญญัติคุ้มครองซากดึกดำบรรพ์เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ปัจจุบันซากดึกดำบรรพ์ของเต่าหับเชียงม่วนที่มีความสมบูรณ์สวยงาม ถูกจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ศูนย์บรรพชีวิน อำเภอเชียงม่วน จังหวัดพะเยา
สถานที่แห่งนี้นะคะประกอบด้วยส่วนสำคัญหลายๆส่วนคือ จุดชมวิวนะคะบนอาคาร แล้วก็ตุ๊กตาปูนปั้นมาสคอตตัวสำคัญ บอร์ดให้ความรู้ ลานธรณีวิทยา แล้วก็โซนออกกำลังกาย แล้วก็อาคารนิทรรศการแห่งนี้ ซึ่งเก็บซากดึกดำบรรพ์แล้วก็จัดแสดงเพื่อสร้างองค์ความรู้ให้กับประชาชนนะคะ ซึ่งในนี้จะประกอบด้วยซาก หกสิบห้า รายการ ซึ่งมีความสำคัญก็คือเต่าหับเชียงม่วน หรือคูโอราเชียงม่วนเอนซิสนะคะ แล้วก็ เอฟเชียงม่วน หรือบรรพบุรุษอุรังอุตังและ ช้างสีงาค่ะ
ทางอบต.ก็มีการจัดการเนาะการดูแลตั้งแต่รับมอบมาในปีห้าแปดก็มีการปลูกต้นไม้สร้างอาคารขึ้นมาแล้วก็สร้างภูมิทัศน์ปรับภูมิทัศน์ให้มันสวยงามนะครับแล้วก็สร้างสิ่งออกกำลังกายให้คนแก่ ได้มาออกกำลังกายนะครับแล้วก็เราก็มีการจัดเวรยามกันอยู่ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาแวะเวียนอยู่บ่อยๆครับ
บรรยากาศภายนอกนะคะ จุดเด่นก็คือสระมรกต ซึ่งช่วงหน้าหนาวจะมีสัตว์น้ำ สัตว์บก หรือสัตว์ปีก เช่นนกมาบินวน เนื่องจากเป็นแหล่งอาหารของสัตว์ด้วยกันเองอะค่ะ น้ำจะสีสวยแล้วก็หมอกลง จะเป็นการสร้างบรรยากาศการท่องเที่ยวได้สวยงามอีกแห่งหนึ่งค่ะ อยากให้นักท่องเที่ยวทุกท่านแวะเข้ามาชมความงามแล้วก็ มาศึกษาหาความรู้ควบคู่กันไปด้วยนะคะ เนื่องจากว่ามีซากดึกดำบรรพ์ที่ทรงคุณค่า ได้รับการจดทะเบียนขึ้นทะเบียนเป็นซากตัวสำคัญ แล้วก็สามารถสร้างแหล่งเรียนรู้ให้กับเด็กและเยาวชนประชาชนได้ค่ะ แล้วก็ถ้าใครมาสถานที่แห่งนี้นะคะ ก็จะได้เห็นความอุดมสมบูรณ์ในอดีตที่ส่งผลมาถึงปัจจุบันได้ค่ะ
อยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับเข้ามาเที่ยวที่อบต.สระแห่งนี้บรรพชีวินเนาะที่บรรษาเนี่ยมันมีน้ำลึกแล้วก็มีฟอสซิลน่าสนใจนะครับที่พักผ่อนหย่อนใจนี่ โอ้สุดยอดนะครับอลังการเลยถ้าท่านมาหันแล้วก็ท่านจะชื่นชอบนะครับขอเชิญทั้งหมดทั้งมวลนะครับเนาะ
ประวัติศาสตร์และเรื่องราวมากมายในพื้นที่แห่งนี้ คืออดีตของกาลเวลา สิ่งที่เราสามารถนำมาเป็นบทเรียน เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาอย่างชาญฉลาด ก่อให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืนสืบไปในอนาคต ที่นี่คือขุมทรัพย์จากบรรพกาล เสน่ห์เหนือกาลเวลา